กำหนดคลอด21มีนา แต่แฟน ฝากหมอผ่า29กุมภาเร็วไปไหมคะ เดี๋ยวหมอขอเช็คก่อน เร็วไป อันนี้ความเห็นหมอนะมันเพิ่ง37สัปดาห์เองอ่ะคุณแม่ ถ้าไปผ่า29อ่ะ อย่าไปขอแบบนั้นเลย เชื่อหมอ37สัปดาห์เนี่ยเด็กบางคนคลอดออกมาแล้วเขาปรับตัวยังไม่ได้ มันไม่ได้เป็นเด็กทุกคนหรอกค่ะที่จะปรับตัวได้ ถ้าไม่ได้มีข้อบ่งชี้อย่างเช่นรกเกาะต่ำที่จำเป็นต้องคลอดหรือว่าครรภ์เป็นพิษหรือมีเบาหวานที่ควบคุมไม่ได้หรือน้องมีภาวะโตช้าในครรภ์แบบรุนแรง หมออยากให้38ขึ้นไปนะคะ อย่าไปเอาฤกษ์จนลูกมีปัญหา นะถ้าจะเอาฤกษ์อย่างเดียวไม่ได้นะ37นี่คือน้องคลอดออกมา บางคนเขาปรับตัวไม่ได้อย่างเคสหมอมีอยู่เคสนึง เคยเล่าไปแล้วแหละ อันนั้นจำเป็นต้องคลอดด้วยพอน้ำคร่ำมันน้อยแล้วรกมันเสื่อมมันเริ่มเสื่อมรุนแรงก็เลยต้องเอาออกที่37คลอดออกมานะ น้ำหนักก็ไม่ได้น้อยมากนะ2 โล 4หายใจเองไม่ได้ต้องใส่ท่อ อยู่ตู้อบใส่ท่ออยู่เป็นเดือน กว่าจะหายทั้งที่คลอดที่37สัปดาห์2วันนะ อันนี้ไม่ได้ขู่นะมันเกิดขึ้นจริงนะคะเพราะว่าเด็กบางคนเขาปรับตัวไม่ได้ แล้วหมอว่าหมอเด็กก็คงไม่แฮปปี้อ่ะถ้าเราจะคลอดในช่วงนั้นนะคะ